ยกมือเลยครับผม ถือว่าเป็นกันเอง อยู่นี่บ่มีพาเข้าว่าซั่น ก็มาเอา กินให้มันอิ่มจั่งเมือเนาะ ครับ ผมก็ขอขอบคุณทั้งท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลโพนเมือง พร้อมทั้งนักข่าวอิสระ พร้อมทั้งท่านกำนัน อดีตกำนันทิติชัยนะครับ ก็มื้อนี้นะครับ อยู่ไกลปานใดเพิ่นก็มานะครับ เพราะว่าเคยได้บริหารเบิดตำบลนะครับ ถือว่าบ้านหาดนี่เป็นบ้านไกลที่สุดนะครับ อยู่ต่อเขตจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ส่วนพี่น้องอยู่ทางอำเภอม่วงนะครับ บ่ว่าสิเป็นทางอำเภอตะการเนาะ ทางตะการ ทางตำบลจันลานก็มีนะครับ มื้อนี้หลายหมู่บ้าน หลายตำบล สองจังหวัดนะครับ ข้ามไปนี่ก็เป็นจังหวัดอำนาจนะครับ ผมก็ขอบคุณพี่น้องเบิดทุกหมู่บ้านเนาะ ทุกตำบล ทุกอำเภอ ที่ได้มาร่วมงานในมื้อนี้นะครับ ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของพี่น้อง เพิ่นว่าทำบุญหมู่ได้ผลาอานิสงส์หลาย เพิ่นว่าซั่นนะครับ มันเฮ็ดยากเด้นะครับ ทำบุญหมู่เป็นมหาสังฆทาน เฮ็ดผู้เดียวก็ได้อยู่บุญ แต่ว่ามันบ่ได้หลาย เพิ่นว่าซั่น เฮ็ดบุญหมู่ ห้วยนั่น สจ.มาแล้วเด้อ สจ.เข้ามาก่อนเนี่ย โอ้ย เกือบเป็นกินข้าวแล้วเนาะ สิพบปะกับพี่น้องบ่จักหน่อยบ่ จังได๋ก็พบปะกับพี่น้องจักหน่อยเนาะ สจ.มาแล้วนะครับ ให้ทั้งท่าน สจ.เพิ่นธีรศักดิ์ รัตโน พบปะกับพี่น้องจักเล็กจักหน่อยครับ ขอเชิญครับ
ครับ ขอบคุณผู้ใหญ่บ้าน มาทันพอดี มาทันกินข้าวสังฆทานพอดีเลยครับ มันหลายบ้านครับ ก่อนอื่นก็ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ แล้วก็ขอเรียนผู้นำผู้ใหญ่บ้านบ้านหาดน้อยหาดใหญ่นะครับ แล้วก็พี่น้องชาวบ้านหาด พี่น้องผู้ที่มาร่วมทำบุญสังฆทานในมื้อนี้นะครับ ผม สจ.ธีรศักดิ์ รัตโนนะครับ ดิ่งมาอย่างแฮง แต่ก็แบบบ่ทันนะครับ เพราะว่าบ้านหาดน้อยหาดใหญ่นะครับ อยู่ในหัวใจของ สจ. ธีรศักดิ์ตลอดนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้มาพบปะกับพี่น้องนะครับ ได้ยินข่าวก็มาครับ บ่ต้องมีหนังสือ บ่ต้องหยัง ก็โทรหานะครับ ก็เลยได้มาหากัน มาทำบุญนำกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่น้องที่มาร่วมทำบุญสังฆทานในมื้อนี้นะครับ ที่มาร่วม กินข้าวโฮมพานะครับ มาทำบุญนำกัน ได้บุญนำกันเบิดทุกผู้ทุกคน ได้ข่าวว่ามาทางอำเภอพนาก็มีนะครับ ต่างอำเภอต่างจังหวัดก็มาร่วม เพราะว่ามันอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ ข้ามไปนี่ก็แม่นอำเภอพนา จังหวัดอำนาจนะครับ ก็ยินดีนำทุกผู้ทุกคนครับ พี่น้องครับ ในฐานะที่ผมเป็น สจ. นะครับ เขตอำเภอเหล่าสะโกนะครับ ได้ทำหน้าที่มาได้แล้ว 8 ปีนะครับ พี่น้องครับ ได้ทำหน้าที่เป็น สจ. มาได้ 8 ปี พี่น้องได้รับประโยชน์จากการได้ทำหน้าที่ของ สจ. โดยเฉพาะตำบลโพนเมืองนะครับ ในการเฮ็ดครับผม ในถนนหนทางนะครับ พี่น้องจะเห็นและแปลกตาแปลกหู และได้เดินทางสะดวกนะครับ ล่าสุดนะครับ ปี 2563 เป็นงบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ก็ได้นำงบประมาณมาอีก 3 ล้านนะครับ จากบ้านหาดน้อยไปบ้านไพบูลย์นะครับ ตำบลแถวอำเภอม่วงนะครับ นี่ก็ส่วนหนึ่งของการประสานงานของผู้นำ โดยเฉพาะท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่าน อบต. นะครับ แล้วก็ท่านนายกไพรัตน์ ขจรเพชร ที่ประสานงานอย่างเข้มข้น เพื่อได้งบประมาณมาเฮ็ดถนนหนทาง เฮ็ดหลายอย่างนะครับ เพื่อยังประโยชน์ให้กับพี่น้องชาวบ้านหาดน้อยหาดใหญ่ ให้เดินทางสะดวกนะครับ ไปทางม่วงก็สะดวก ไปทางพนาก็สะดวก ไปทางอำเภอ ที่ว่าการอำเภอเหล่าสะโกก็สะดวกนะครับ นี่คือการประสานงานของผู้นำของเฮานำนะครับ ที่ได้มาดูแลพี่น้องชาวบ้านอำเภอเหล่าสะโกนะครับ ครับ ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ เพราะว่ารบกวนพี่น้องกำลังกินข้าวแซ่บๆ นะครับ พี่น้องอาจจะกลับบ้านไปบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าสวนทางกันนะครับ หลายบ้านมีสังฆทาน ก็ถือว่าทุกปีเฮาต้องมีทำบุญสังฆทานกลางพรรษานะครับ นี่ก็บุญใหญ่นะครับ ได้บุญใหญ่ได้มารวมกันนะครับ แม้ปีนี้นะครับ พี่น้องมีผลกระทบในภัยแล้งนะครับ จักสิได้กินข้าวหรือบ่ได้กินข้าว พอดีโนอึลมาถล่มทลายเหมือนกันนะครับ ก็คิดว่าสิได้กิน บ่ได้ข้าวหลายก็ได้ข้าวน้อยนะครับ เพราะว่าบางคนก็บ่ได้ดำนา ตัวผมเองนี่ก็บ่ได้ดำนาเลย เพราะว่าบ่มีน้ำดำนาเลยปีนี้ ตกกล้าก็บ่มีน้ำตกกล้านะครับ ก็ลำบากพอสมควรนะครับ ทางบ้านเหล่าสะโกก็ลำบากพอสมควรนะครับ เพราะว่าบ่มีน้ำสิดำนานะครับ ที่หว่านไว้ก็ตายไป ว่ามัน 70% นะครับ ได้มา ได้โนอึลมาน้อยหนึ่งนะครับ พอชุ่มชื่น ก็ดีใจกับพี่น้องที่มาพ้อกับน้ำ มาพ้อกับฝนนะครับ สองคืนนะครับ ก็ คิดว่าดีขึ้นนะครับ ครับ สุดท้ายนะครับ ก็ขอให้พี่น้องที่มาร่วมสังบุญสังฆทานในมื้อนี้นะครับ พบกับความสุขความเจริญนะครับ ความรวยยิ่งๆ ขึ้นไปครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ พอดีได้กินข้าวเที่ยงนะ
นะ ท่าน สจ. นะครับ พี่น้องเฮาคือสิเห็นหน้าเบิ่งคักแล้วเนาะนะครับ ให้เพิ่นกินข้าวซะก่อน เพิ่นแล่นหลายบ้าน แต่ว่าข้าวบ่ได้กิน ส่วนผมบ่มีปัญหาดอก กินอยู่เรื่อยนะครับ ย้าน สจ. หิวมาแต่ละเทื่อนะครับ นี่นะครับ พี่น้องเฮา ท่าน สจ. ธีรศักดิ์ รัตโน นะครับ ซึ่งเพิ่นก็ได้นำโครงการเชื่อมนะครับ ตำบล ระหว่างตำบล ครับ ขอบคุณครับผม นี่ครับ ครับ ท่าน สจ. ธีรศักดิ์ รัตโน นะครับ เพิ่นก็ได้ทำบุญนำนะครับ เป็นเงิน 500 บาทนะครับ คณะกรรมการผู้ใหญ่บ้านมารับไปเด้อนะครับ เข้ากองทุนใหญ่ไว้นะครับ ใช้ให้มันเป็นประโยชน์สูงสุดที่สุด จั่งใช้มันเงินนะครับ เพราะว่ามีแนวจะก่อสร้างไปเรื่อยๆ อยู่นะครับ ยังขาดหลายอย่างอยู่บ้านเฮานะครับ ก็เชิญกินข้าวอิ่มเด้อท่าน สจ. นะครับ ก็เฮ็ดทางให้มันสุดฮอดวัดไพบูลย์ ตำบลหนองช้างใหญ่เด้อบาดนะครับ ต่อไปนะครับ พยายามเฮ็ดให้มันสุดนะครับ นี่ก็ได้ไปแนวละ แต่ว่าทางบ้านไพบูลย์ ตำบลหนองช้างใหญ่ เพิ่นก็เฮ็ดมาแน่ใกล้ที่สุดแล้วเด้ เป็นทางคอนกรีตนะครับ ซึ่งผมได้ไปฮอด บ่ได้ไปโดน ก็ทางคอนกรีตที่สุดแล้วนะครับ ทางหนองช้าง เหลือแต่ของเฮานี่ล่ะ เพราะว่าทางท่าน สจ. เพิ่นก็เฮ็ดได้อยู่ แต่ว่าเชื่อมระหว่างตำบลกับตำบล นี่มันก็เชื่อมกันได้นะครับ ตำบลหนองช้างใหญ่กับตำบลโพนเมืองนะครับ ทั้งพุ้นก็เชื่อมใส่กันเนาะนะครับ เฮ็ดได้ระหว่างหมู่บ้านกับหมู่บ้านมันก็ยากเนาะ สจ. ซึ่งจะเฮ็ดบ่ได้ก็เป็นนะครับ เพราะว่าเพิ่นอยู่ในวงใหญ่นะครับ ระดับจังหวัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ระหว่างหมู่บ้านกับองค์การบริหารส่วนตำบลดูแลไปนะครับ ในเมื่อเงินบ่พอก็จั่งจัดสรรหาเนาะ จั่งเข้าไปหา สจ. นะครับ นี่ สจ. เพิ่นก็มีความสามารถเฮ็ดให้อยู่นะครับ มันก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ ตั้งแต่กี้แต่ก่อนเนาะ ผมเป็นผู้ใหญ่บ้าน ทางนี้ล่ะ เส้นนี้ เส้นที่บ้านหาดนี่ล่ะ ไปทางเหล่าสะโกก ท่านอรุณ นิลเปงมาเห็นมื้อนั้น อุ้ย ผู้ใหญ่บ้านเจ้าคืออนุรักษ์คักแท้ว่าซั่น บ่อนุรักษ์จั่งใด บ่มีไผแนมเบิ่งจักเทื่อว่าซั่น ทางก็เป็นหลุมเป็นบ่อเนาะนะครับ ซึ่งทางท่านสมบัติ รัตโน เพิ่นก็ได้มีตำแหน่งเป็น สส นะครับ เพิ่นก็มาดูแลให้ นะครับ อาศัยสมบัติรัตโนนะครับ เพิ่นก็ดูแลอยู่ตลอดนะครับ ถ้ามีปัญหาผมโทรไปปั๊บ เพิ่นก็มาปั๊บ เอิ้นผู้อำนวยการทางหลวงมานำนะครับ เพิ่นก็มีพาวเวอร์สูงนะครับ คือท่านสมบัติรัตโนนะครับ หลายเที่ยวเลยนะครับ ซึ่งผมเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่นี่แต่กี้นะครับ ผมโทรหาเพิ่นประจำนะครับ จั่งใดมาแก้ไขให้แหน่ ลาวก็ค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไปนะครับ มายามใดลาวเอิ้นทางหลวงชนบทมาโลด ช่วงลาวเป็นเลขากระทรวงคมนาคมแต่ก่อนนะครับ เพิ่นก็มีพาวเวอร์สูงนะครับ ได้มาเฮ็ดให้ ก็จั่งเฮ็ดไปเรื่อยๆ เท่าซุมื้อเนี่ยนะครับ จักหน่อยก็ดีแล้วนะครับ ต่อไปนี่ก็สิขออีก สจ. อีก ต่อไปไปทางบ้านไพบูลย์บาดนะครับ ออกทางอำเภอม่วงก็สะดวกนะครับ ออกทางเหล่าเสือโก้กก็สะดวกต่อไปนะครับ ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ผมก็ขอขอบคุณกับท่านธีรศักดิ์ รัตโนนำ ซึ่งได้บริหารมานี่ เขาเป็นวาระ 4 ปีเนาะ เจ้าของเป็น 8 ปี ช่วงนี้ กินแล้ว <laughs> นะครับ เพราะว่าก็ถือว่าดีนะครับ บ่มีขี้ร้ายจักคนดอก สจ. เฮาก็ดูแลพี่น้องอยู่ ท่านสมบัติ ผมก็โทรหาแล้วนะครับ สมบัติรัตโน เพิ่นว่าพาพี่น้องศรีเมืองใหม่นะครับ ไปเที่ยวไปศึกษาเบิ่งงานอยู่พุ้น มุกดาหารพุ้นนะครับ พาพี่น้องไปนะครับ ซึ่งรับผิดชอบพาไปหลายได้หลายอำเภอนะครับ บ่ว่าสิเป็นอำเภอเหล่าเสือโก้กนะครับ ดอนมดแดง ศรีเมืองใหม่แถวพุ้น เพิ่นพาไปตลอดนะครับ พาพี่น้องไปนะครับ แต่ที่นอกน้ำท่วมก็หาสมบัติ อิหยังก็สมบัตินะครับ ก็ลาวก็ซอยเหลือตลอด ลาวก็ยังคิดฮอดอยู่เด้นะครับ เห็นผมโทรไปนี่ จักลาวจำเสียงได้ขนาดเด้นะครับ ลาวก็ห่วยว่ามันลืม โอ้ย ไผสิลืม คันลืมบ่แม่นสมบัติได้ลาวว่านะครับ ลาวมาหาสู่ตลอดนะครับ เกี่ยวกับพี่กับน้องเฮาเดือดร้อน บ่ว่าสิภัยน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมฝนแล้ง ลาวก็วิ่งเต้น ก็ดีโตนลาวอยู่นะครับ ดีโตนลาวอยู่ ลาวบ่ได้เป็นหยัง บ่ได้เป็น สส เนี่ย จั่งว่าดีโตนลาว มีงานหลายๆ ก็บ่อยากเอิ้นเนาะ เอิ้นดูหลายก็ค่าใช้จ่าย แต่ว่าลาวก็บ่ได้ว่าหยังดอก เฮ็ดเพื่อพี่น้อง ลาวว่า มันเบิด มันก็เบิดแค่นี้เท่านั้น ลาวว่าเฮ็ดเพื่อพี่น้อง บ่ต้องห่วง เจ้าต้องเอิ้นข้อยตลอด ลาวว่าซั่น ถ้ามีงานนะครับ ผมสิเอิ้นแต่ละครั้งเนี่ยคิดแล้วคิดอีกนะครับ มีโตนลาวนะครับ ท่านก็ได้เป็น สส แน่ก็ยังพอไคแน่เนาะ มีค่าตอบแทน ครับ มื้อนี้ผมก็ขอบคุณพี่น้องเฮาทุกคนนะครับ ผู้ใหญ่บ้านในตำบลโพนเมืองเฮานะครับ บ่ว่าจะเป็นผู้นำครับ พ่อใหญ่ทองคำ คำประวัติ ผมก็ขอบคุณนะครับ ซึ่งมาร่วมงานทำบุญในมื้อนี้นะครับ ขอบคุณทั้ง สจ. นำนะครับ ผมก็สิบ่มีหยังหลายนะครับ ให้พี่น้องเฮานี่ทุกคนนะครับ พ้นภัยอันตรายทั้งปวงนะครับ แม้นมาดปรารถนาสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการนะครับ ครับผม สวัสดีครับ
เออ บ่มีเลย คนเอาไปแล้ว เดี๋ยวเขาจะมาหาอีก ข้างล่างนี่
อาเจเพชรเอาลงไปเขาลงไปข้างล่าง
แม่น แกงเห็ดหมู่นั่น